เฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ด้วยใจศรัทธาความเลื่อมใส
สวัสดีค่ะ ช่องแม่บัวน้องจ๊อบค่ะคู่รักต่างวัย
เฮาก็ ได้ชุ่มชื่น
วันนี้แม่บัวก็มาทำบุญร่วมกับชาวบ้านค่ะ
ชุ่มชื่นแจ่มใส
มาเตรียมตัวใส่บาตรเหมือนกันค่ะ
อันนี้แหละออกตนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
เดี๋ยวแม่บัวจะไปใส่บาตรร่วมกับ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเอาไว้
เพื่อนๆค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ไปค่ะ
ก่อไว้ทำไว้
บันทึกภาพไว้ก่อนค่ะ
เฮ็ดจังไดเนาะชีวิตเฮาก็บ่แน่บ่นอน
ค่ะ ตอนนี้ พระก็บิณฑบาตกลับมาแล้วค่ะ
ให้ได้ตักตวงเอาไว้ทำบุญเอาไว้
พระออกบิณฑบาตกลับมาแล้วค่ะ
เป็นภาพที่งดงามเป็นภาพที่
ผู้คนกำลัง เตรียมตัวรอใส่บาตรดูสิคะ
ประทับใจ
ดูสิคะ
เพราะว่าเฮาได้
ดูค่ะ
มาเฮ็ดนำกัน ทำบุญสุนทรทานด้วยกัน ตักบาตรหยาดน้ำด้วยกันทำบุญด้วยกัน
ผู้คนเตรียมตัวรอใส่บาตรค่ะ
อานิสงส์
รอใส่บาตรกันตอนนี้นะคะ
ก็จะเกิดขึ้น
พระออกบิณฑบาตตามหมู่บ้านกลับมาถึงแล้วค่ะ
เป็นบริวารเป็น
กลับมาถึงแล้วค่ะ
คนหูจักกัน
กลับมาถึงแล้วนะคะ
นะ
นี่น้องลีคนสวยค่ะ
ขอประกาศอนุโมทนาต่อเด้อคุณโยม
น้องลีคนสวยนี่
นางสาวออนอูมาเงาละครกัน100 บาท เด็กหญิงณัฐ ยาวันนี้ตรีเลิศ100 บาท
ใกล้จะเข้ามาถึงแล้วค่ะ
บ่ว่าจะเป็น ผู้เล็กเด็กหน่อยก็ดีจับ มือลูกจูงมือหลานจูงมือหลาน มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขาก็รู้จักบุญจักทาน ได้บุญแต่น้อย มีคุณครู ธนา อารมณ์ วรรณบุรีคุณครูอนสเนาะ
ใกล้จะถึงแล้วค่ะ
300 บาท
ใกล้จะถึงแล้ว
พระอาจารย์ณัชพล
พระใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
กันติพโร ผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดทุ่ง
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ พระใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
หลวงพ่อ
ใกล้จะถึงแล้วค่ะพระ
พ่อพรศรีเนาะ
แม่บัวก็จะไปรอใส่บาตรเหมือนกันค่ะ
เงาละคร100 บาท
ไปรอใส่บาตรก่อนนะคะ
ยายวันนีน้อยใส
คุณแม่จะ
100 บาทนายสนองเงาสุวรรณ100 บาท นายธนเทพชัยโคตร100 บาทแม่จัน
ใส่บาตรทำบุญด้วยกันนะคะ
แม่วันดีบท 50 บาท
ผู้คนทั้งหลาย ทำบุญด้วยกันจ้าได้บุญด้วยกันค่ะ
คุณโยมสมสมัยลือไกรศรี50 บาท คุณแม่ประสงค์จิตตุยชัย100 บาท นางวันพาเพิดแก้ว100 บาทนสวิภารัตน์ผาณบง60 บาทนสกนิกาใบศรี พร้อมครอบครัว100 บาท คุณโยมบุญทรใบศรีพร้อมครอบครัว100 บาท คุณแม่ลัคนาไครบุตร100 บาทเด้อขออนุโมทนา ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย
อันนี้เนี่ยนะน้องกระไรสดอยู่เลยนี่นะ
ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ บางผู้บางคนเพิ่นกะ มาช่วยเหลือในกำลังวังชายกสิ่งยกของ เก็บกวาด เก็บขยะก็ดี ต่อสายฟืนสายไฟก็ดีจัดที่จัดสิ่งจัดของก็ดี หาน้ำใส่หาน้ำมาอุปโภคบริโภคก็ดีเนาะก็ขอให้ได้บุญนำกันเด้อ ญาติโยมก็ได้ ใส่บาตรไปเรื่อยๆเนาะใส่บาตรไปเรื่อยๆยังบ่ทันแล้ว แล้วก็ มา นั่งในที่ อันเหมาะสมอันสมควร เก้าอี้ก็เอาไปนั่งได้เด้อ ใส่บาตรไปก็ ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน มีทางผู้นำก็ดีเนาะทาง คุณโยมรองปริญญาเพิ่นก็ดีเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองได้อันนี้ คุณรองสท.ประสาทวิยบุตรก็เป็นพ่อบ้านพ่อเมือง ทางหมู่บ้านทางผู้ใหญ่ทางผู้นำ ชุมชน เพิ่นก็พา ลูกบ้านลูกเมืองเนาะ มาหมู่มาทานเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นำสถานที่ป่าช้าใต้เนาะป่าช้าใต้ เป็นสาธารณะ อ้าวน้องเนนนะน้องเนนเมื่อมาถึงแล้ว ก็ให้มาประจำที่ ก็ให้เวลาไปทำภารกิจส่วนตัว ภารกิจส่วนตัว สัก10 นาทีก็แล้วกันเพื่อเตรียมความพร้อม 10-20 นาทีเพื่อเตรียมความพร้อม ถ้าเราทำเสร็จแล้วก็ให้มา โดยเร็ว โดยเร็วเพราะว่า จะได้ทำพิธี ในตอนเช้า มีการ รับศีลขอศีลและรับศีล คุณโยมรับศีลห้าแล้วก็ถวายอาหารแล้วก็ฟังอนุโมทนากถา แล้วก็ไปพิจารณาอาหารเป็นลำดับตามกำหนดการของเรา ญาติโยมเอาใส่ไปเรื่อยๆเด้อเอาตนญาติโยม ข้าวเหนียวใส่บาตรอะไร เว้าพื้นเนาะวางคนนั่น ใส่บาตรข้าวเหนียวบัดติดมือหนนะ ข้าวเหนียวติดมือก็จะเฮ็ดจังไดบัดซิดหนนะซิดไปซิดมาก็ติดคุมตาเน้นน้อยออก แต่อันนั้นไปตามเรื่องนั่นล่ะเนาะ คนอีสานเฮากินข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวมันก็ติดมือก็ธรรมดา ธรรมดา เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็กินได้เบิดดอก ซุมเณรนี่ก็ได้ <laughs> บ่ติ เอา ออกตนญาติโยมมาเนี่ยก็พากันมานั่งเด้อ มานั่ง ต่อไปก็สิได้มอบให้พระวิทยากรเพิ่นได้ดำเนินการ เว้าเจรจากำหนดการ
นี่นะคะ
นี้ ชี้แจง
นะคะ
งาน
นี่นะคะ
เพื่อให้
บรรยากาศรอบๆ วัดก็จะประมาณนี้นะคะ
กำหนด ตามกำหนดการ
ค่ะ
นี่ก็บ่นั่นปานใด ก็เย็นจักหน่อยเนาะ
ข้าวปลาอาหารเต็มบาตรก็จะมาเทใส่ตรงนี้ค่ะ มาเทใส่ตะกร้าค่ะ
บ่ย้านปานใด อยากให้ฝนฮำเณรนี่นะ
<laughs>
ให้เพิ่นพากันหอบ
เณรมันย้านเปียกเนาะ ย้านหาฝนฮำเณร
ได้ย้อนฝนบ่ฮำเณรเนาะ ได้ย้อน
สวยแล้วสวยไม่สางยาย
ค่ะ
เรียน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า
แตกแล้วตา
<laughs>
เอาแต่จอกแตกมา
นี่ค่ะ ตักบาตรแล้วก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ตักบาตรแล้วก็ ค่ะ จะไปเทค่ะ เทรวมกัน เทใส่ตะกร้าแล้วก็ไปรวม
จ้า
ลงยูทูบ
ใส่บาตร
ค่ะ
ให้สามเณรอยู่เนาะ อันนี้ลูกใดที่มาแล้วเนาะ ตั้งบาตรเรียงสุดเรียงให้เป็นแถวเด้อ เรียงให้เป็นแถว แล้วก็ไปทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย
ไปอยู่ทางพุ้นก็จะเข้ากล้อง ไปอยู่ทางพุ้นก็จะเข้ากล้อง
แม่ออกเพิ่นมาหา
อันนี้ เพราะว่ามันอันนั้นไปทางโน้นค่ะ
ในมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วแม่ออก ในการปฏิบัติธรรมของสามเณร
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการปฏิบัติธรรม
ในการปฏิบัติธรรมของสามเณรเป็นมื้อสุดท้าย
ค่ะ
ซึ่งปฏิบัติธรรมแล้ว 4 มื้อ 3 คืน มื้อนี้เป็น
4 วัน วันนี้